เมื่อวานกราฟเพิ่งจะร่วงหนักอยู่เลย สรุปแล้วจะไปทิศทางไหนกันแน่ จะขึ้นหรือจะลงมาอัปเดตข้อมูล on-chain ในโลก cryptocurrency มาอัปเดตกราฟ BTC และ altcoin ในวันนี้ไปติดตามกันครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาสื่อในแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มานำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 เดือน 2 เวลาประมาณ 5 โมงเป็นเวลาที่ผมกำลังอ่านอยู่กราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมโดยการที่อย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูล on-chain เกี่ยวกับโลก cryptocurrency รวมถึง Bitcoin และมาอัปเดตกราฟ Bitcoin รวมถึง altcoin ในวันนี้กันไปติดตามกันครับ เอาละครับ เรามาดูที่ Fear and Greed Index กันก่อนเลยครับ ก็จะเห็นว่า Fear and Greed Index เนี่ยอยู่ในสถานะที่เป็น Extreme Fear หรือคนที่เขากลัวกันมากๆในช่วงนี้นั่นเองครับ ตอนนี้ปรับตัวมาที่ 25 แล้วนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนว่าอย่างที่ผมเคยได้บอกไปในหลายครั้งว่า ถ้าเราไปเข้าซื้อตอนที่คนเขากลัว หรือคนเขามีความกลัวมากๆกังวลมากๆเนี่ยแล้วเราไปขายตอนที่มันเกิดสถานะที่มีความโลภเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะพอที่จะได้กำไรเช่นเดียวกันนะจากก่อนหน้านี้ที่เราไปซื้อตอนที่คนเขากลัวกันเนี่ยแล้วช่วงอาทิตย์ก่อนหน้านี้คนเขาเริ่มมีการกลับมาสู่สภาวะปกติ จริงๆแล้วถ้าเราเข้าซื้อช่วงนั้นเนี่ยเราก็ยังพอทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากลับมาที่สถานะที่ extreme fear หรือกลัวมากอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพื่อนๆเนี่ยได้แบ่งเงินบริหารจัดการเงินไว้ป้องกันความเสี่ยงที่ร่วงลงมาหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆได้แบ่งเงินป้องกันเอาไว้ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เนื่องจากหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้มีเงินที่จะมาช้อนซื้อในช่วงนี้แล้วนั่นเอง เนื่องจากเขาซื้อไปหมดแล้ว แล้วเขาก็กำลังติดดอยกันอยู่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเรามีเงินช้อนซื้อเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังคงเป็นสถานะ extreme fear แล้วเกิดในช่วงนี้มาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ซึ่งพอเรามาดูในช่วงของภาพรวมโดยตลาดเนี่ย ก็จะเห็นว่าวันนี้มีการดีดตัวกลับขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับ จากการที่ร่วงลงมาเมื่อวานเกิดการ panic sell เกิดขึ้น ทั้งความตึงเครียดต่างๆเกิดขึ้น ปรากฏว่าวันนี้ก็บวกเข้ามาหลายๆตัวเลยทีเดียว แต่ผมก็มองว่ายังคงเป็นการพักตัวอยู่นั่นเอง จะเป็นการกลับตัวจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เราต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับ โดยที่ว่าถ้าเรามองในมุมมองของกราฟเนี่ยจะปฏิเสธมุมมองนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือการเกิด Double Top เกิดขึ้นนั่นเองในส่วนของ Time Frame Month นะครับ โดยที่เพื่อนๆจะเห็นว่าเกิดเรียกได้ว่าจุด top สุด 2 จุดนะครับ หรือเป็นตัว M นั่นเองเนาะ โดยที่ว่ามีโอกาสถ้ามันเกิด pattern Double Top เกิดขึ้นจริงๆ ก็มีโอกาสครับที่ราคาจะร่วงมาที่ประมาณ 19,500 ดอลลาร์หรือ 10,000 ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆมองเห็นแบบนี้หรือเปล่าว่ามันเกิดเป็น double top หรือเปล่า ราคาจะร่วงลงมาได้หนักขนาดนี้จริง ๆ หรือเปล่า เพื่อนๆต้องวางแผนแล้วเอาไปวิเคราะห์ในมุมมองของตัวเองดูนะครับ ซึ่งกราฟเนี่ยก็จะมีทั้ง double top แล้วก็ double bottom ถูกต้องไหมครับ double bottom ก็จะเป็น W ด้านล่างแทน แต่อันนี้เกิดเป็น double top ฉะนั้นอันนี้ก็คือการกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นขาขึ้นเนาะ ก็คือกลับตัว อันนี้เป็นจุด neckline ที่สำคัญ แล้วก็ปรับตัวลดลงมา เป็นการ confirm double top นั่นเองนะครับ เอาล่ะในเมื่อมีมุมมองที่มัน bearish หรือเป็นขาลงมากๆแล้วเนี่ยเราลองมามุมมองที่มันเป็นมุมมองที่กลับตัวบ้างสิ มุมมองขาขึ้นให้สูตรกาวกันบ้างสิแอดนะครับ ผมไม่อยากรับฟังเลยมุมมอง bearish เนี่ย ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นได้ชัดว่าปี 2022 และปี 2012 โดยประมาณ ซึ่งได้ลองเอามาเปรียบเทียบกันนะครับใน time frame 3 day แล้วก็ 1 day เนาะ โดยที่เพื่อนๆจะเห็นว่าเราวิ่งเป็นเหมือน triangle ในกรอบใหญ่ และก็เป็น falling wedge กรอบเล็กๆตรงนี้ กลับลงมา retest ในช่วงราคาประมาณ 38,200 และมี reaction ในการกลับตัวเป็น trend line ขาขึ้นอยู่ เป็นการยก low และก็ยก low ตรงนี้อยู่ เหมือนกับปี 2012 เลย ยก low ตรงนี้และยก low ตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้มีการเบรกไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเส้น EMA แล้วก็เส้น MA ทั้งหมดเนี่ยจะได้มีการปรับตัวเป็นขาขึ้นทันที เพียงแต่ว่าเรารอการ confirm อยู่นั่นเอง ซึ่งการ confirm ในช่วงนั้นน่ะราคาก็ควรจะไปยืนเหนือประมาณ 42,000 ให้ได้ก่อน เพื่อเป็นการ confirm ในการกลับตัวเป็นขาขึ้น และเพื่อนๆจะเห็นจาก RSI ที่กลับมา retest เส้นโมเมนตัมและรอว่าจะรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับอยู่เนี่ยอาจจะมีการกลับตัวเป็นขาขึ้นใน long term ของ BTC เลยก็เป็นไปได้ ซึ่งจากอดีตก็เช่นเดียวกัน เพื่อนๆจะเห็นว่า RSI กลับลงมา retest เหมือนกับปัจจุบันเลย จุดเส้นสีเขียวเหมือนกันเลย หลังจากนั้นแล้วเมื่อกลับมา retest ก็มีการกลับตัวในภาพ long term เลย ฉะนั้นแล้วมุมมองที่เป็น bullish เนี่ยก็ยังคงเป็นไปได้อยู่เช่นเดียวกัน เพื่อนๆเราเอาไปวางแผนรับมือกับความเสี่ยงดูนะครับ โดยที่ผมมองโซนแนวรับถัดไปก็อยู่ที่ประมาณ 28,000 หรือ 30,000 โดยประมาณนะครับ และถ้าเรามามองในมุมมองของข้อมูล on-chain กันบ้าง เพื่อนๆจะเห็นว่ากราฟเนี่ยได้มีการปฏิเสธราคาตั้งแต่ช่วงแนวต้านสำคัญที่ 45,000 โดยประมาณนะครับ ซึ่งตอนนี้มีโอกาสร่วงลงมาประมาณ 37,000 โดยประมาณนะ ซึ่งเราอยู่ที่โซนประมาณ 37,000 จนถึง 39,000 โดยประมาณในช่วงนี้เรากำลังวิ่ง sideway อยู่นะครับ และมุมมองในการกลับตัวเขามองว่าถ้ามีการ bottom หรือมีการกลับตัวตั้งแต่ช่วงราคา 37,000 จนถึง 39,000 เนี่ยเราเบรกแนวต้านสำคัญขาลงตรงนี้ไปได้ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสกลับขึ้นไป test 45,000 อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากอะไรครับ เรามีการล้าง liquidate ขา long ไปแล้ว หรือ long squeeze ไปแล้ว และช่วงนี้ก็มี short squeeze ไปแล้ว ก็ทำให้ราคามีการกลับตัว ฉะนั้นแล้วหลายๆคนเนี่ยเมื่อกราฟลงหลายๆคนอาจจะมองว่ามันต้องเป็นขาลงแน่ๆหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วก็เลยอาจจะเกิดการ short squeeze เกิดขึ้น ก็เนื่องจากคือว่าอะไรครับ ก็คือคนเปิด short กันเยอะๆ แล้วกราฟเนี่ยได้มีการสวนทางก็คือ short squeeze เกิดขึ้น ก็คือกราฟได้มีการกลับตัวอย่างรุนแรงเลยทีเดียว ฉะนั้นมุมมองนี้เป็นไปได้หรือเปล่า เพื่อนๆลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาในมุมมองของตัวเองดูนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ Bitcoin ในภาพรวมในมุมมองของผมกันบ้าง เรามาดูในกราฟกันบ้าง ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นใน time frame 5 day เนี่ยที่ผมหยิบยกมาให้ดูเนื่องจากผมอยากให้ดูภาพรวมในตลาดก่อน ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าในอดีต Bitcoin เนี่ยได้เบรกเส้นค่าเฉลี่ยเส้น EMA ต่างๆ ขึ้นมาได้ ยืนเหนือได้ทั้งหมด เมื่อเบรกหลุดโอ้โหก็ร่วงยับเลย แต่ปรากฏว่าในช่วงกลางปีเนี่ยเราไม่ได้ปิดหลุดเส้น EMA 100 ซึ่งแตกต่างกับในช่วงปัจจุบันที่เราได้ปิดต่ำกว่าไปแล้วนั่นเอง ซึ่งถ้าจะเป็นการ confirm เป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมมองว่า BTC เนี่ยควรจะไปยืนเหนือประมาณ 47,000 ให้ได้ ซึ่งจะเป็นการ confirm ในการกลับตัวเป็นขาขึ้นในภาพ long term ได้ดียิ่งขึ้น ฉะนั้นเราเพื่อนๆอาจจะต้องรอจุดที่ 47,000 เนี่ยว่า BTC สามารถไปยืนเหนือได้หรือเปล่า ฉะนั้นถ้าไปยืนได้เนี่ยอาจจะมีมุมมองในการกลับตัวเกิดขึ้นแล้วนะครับ โดยที่ว่าที่ผมวงกลมสีแดงๆไว้ตรงนี้นะครับ มีช่วงนี้เนี่ยที่ BTC ทำราคาต่ำลงมาเนี่ย แต่ปรากฏว่าตอนนี้เกิด hidden bullish divergence เกิดขึ้นก็คือราคาต่ำลง ราคาสูงขึ้นแต่โมเมนตัมต่ำลงนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยเหมือนเราจะเกิดเป็น hidden bullish เช่นเดียวกัน ราคาสูงขึ้น แต่โมเมนตัมเนี่ยต่ำลงเช่นเดียวกัน เหมือนจะเป็นการเกิด hidden bullish เกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วอาจจะมีมุมมองในการกลับตัวในภาพ long term เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนนี้เนี่ยเป็นไปได้นะครับ เนื่องจากอะไรเพื่อนๆจะเห็นจาก MACD เนี่ยใน time frame 5 day ที่แรงขายเนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงแล้วใกล้ที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว เหมือนกับช่วงตรงนี้เลย เหมือนกับช่วงตรงนี้เลย แล้วก็เหมือนกับช่วงไหนอีกครับ เหมือนกับช่วงตรงนี้เลยที่เกิด hidden bullish divergence เกิดขึ้นที่แรงขายเนี่ยเริ่มอ่อนตัว ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอาจจะรอเอา MACD ใน time frame 5 day เนี่ยไปพิจารณาในการเข้าซื้ออีกสักไม้หนึ่งตอนที่เขาเริ่มที่จะใกล้กลับตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมมองว่าเริ่มใกล้แล้ว แต่เพียงว่าตอนนี้ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นั่นเองนะครับ ยังไม่ได้เป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นนะ เนื่องจากยังไม่ได้เบรกไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 100 เลยนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าปิดต่ำกว่าชัดเจนนะครับ แต่ว่าจุดที่ผมได้ให้เข้าซื้อไปเนี่ยก็คือ 38,300 ที่ผมได้บอกแบ่งไม้เข้าซื้อไว้ เราก็ต้องได้ทำการเข้าซื้อไปแล้ว ซึ่งตอนนี้เรายังคงได้กำไรอยู่เนื่องจากอะไรครับ ตอนนี้ไปที่ 39,100 แล้ว เพราะว่าใครที่ไปเข้าซื้อโซนด้านบนเนี่ยผมให้เข้าซื้อแค่ 10%โดยที่ถ้าใครสมัครสมาชิกเนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วใน Excel นะเพื่อนๆกลับไปเปิดดูเนาะ ซึ่งในโซนนี้เราเข้าซื้อไปผมมองว่ามีโอกาสในการกลับตัวได้อยู่ และเรายังคงแบ่งไม้ไว้ที่โซนด้านล่างได้อยู่ เนื่องจากเรายังไม่ได้มีการกลับตัวเป็นขาขึ้นเลย เพียงแค่เราแบ่งเงินไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงนั่นเองนะครับ ทีนี้แล้วถ้าผมดูในส่วนของแท่งเทียนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้จากแท่งเทียนชัดเจนว่ามันเริ่มมี rejection ในการกลับตัว เป็นการทิ้งไส้ไว้เยอะพอสมควร บริเวณโซนแนวรับที่ผมได้ตีไว้เส้นสีเหลืองๆนี้ ฉะนั้นแล้วเราจะลองไปเปิดดูใน short term กันบ้างว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ยังมีโอกาสร่วงลงมาได้หรือเปล่า แต่พอเรามาดูในส่วนของ short term ใน time frame 1 day เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้จากแท่งเทียนแท่งสีเขียวเนี่ยยังไม่ไปสามารถปิดเหนือแท่งสีแดงๆก่อนหน้าได้เลย ฉะนั้นแล้วการกลับตัวตอนนี้ใน time frame 5D ที่เราดูก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพียงแค่การขึ้นมาในระยะสั้นก็ได้นะครับยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงมาได้อีกอยู่ ฉะนั้นแล้วการที่เราจะต้องแบ่งไม้เผื่อไว้ที่โซนด้านล่างเนี่ยเราก็ยังคงต้องทำอยู่นั่นเอง เนื่องจากในส่วนของ time frame 1 day เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้จาก MACD ที่เขาเพิ่งจะตัดลงด้วยซ้ำไป และยังคงมีแรงขายเกิดขึ้นใน time frame เล็กอยู่ ฉะนั้นแล้วอาจจะยังมีการที่จะปรับตัวของราคาร่วงลงมาได้อีกอยู่ รวมถึง RSI เนี่ยยังมีการปรับตัวลงมายังโซน oversold ได้อีกอยู่นั่นเอง จะทำให้ราคาร่วงลงมาอย่างต่อเนื่อง มาบริเวณช่วงโซนราคา 35,000 เนี่ยได้อยู่นั่นเองนะครับ ผมยังมีมุมมองแบบนี้อยู่ใน short term นะ ฉะนั้นแล้วในภาพ long term เนี่ยก็เริ่มมีแรงขายที่อ่อนตัวลงก็จริง แต่ว่าพอเรามาดูใน short term เนี่ยยังคงมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาได้อีกอยู่ ฉะนั้นแล้วเรายังคงต้องป้องกันความเสี่ยงไว้อยู่นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากเส้น EMA ต่างๆ ราคาใน short term เนี่ยก็ยังไม่สามารถไปปิดเหนือได้เลย ซึ่งจะมีการไปปิดเหนือช่วงนี้ก็เป็นเพียงแค่การ fake out เหมือนกับช่วงนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เกิดการกลับตัวใน short term และใน long term เกิดขึ้นเลย เพียงแค่เริ่มมีแนวโน้มที่อาจจะกลับตัวเกิดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนนี้นั่นเองเนาะถ้าเราดูใน time frame ใหญ่ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันกับใน time frame เล็ก ตรงที่ว่าอะไรครับ ถ้าใช้เวลาถึงประมาณสิ้นเดือน ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 9 วัน ซึ่งกราฟเนี่ยอาจจะร่วงลงมายังจุด bottom บริเวณโซนนี้ที่ผมได้ว่าไว้ก็ได้ แล้วถึงได้มีการกลับตัวเกิดขึ้น แบบนี้นั่นเองนะครับ ในมุมมองของผมผมก็มองว่าควรจะต้องแบ่งไม้ไว้อยู่ และราคามีโอกาสร่วงลงมาได้อยู่ที่ประมาณ 35,400 โดยประมาณนะครับ เนื่องจากแท่งเทียนแท่งนี้ไม่ได้ทำการปิดเหนือแท่งเทียนแท่งสีแดงๆก่อนหน้า ซึ่งราคาเนี่ยยังไม่เรียกได้ว่ายังไม่สามารถที่จะรับอยู่ได้อย่างแข็งแกร่งเท่าไหร่ ซึ่งการที่จะกลับขึ้นไปตรงนี้อาจจะเป็นเพียงแค่การ retest แนวต้านก็ได้แล้วร่วงลงมาต่อแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วก็ยังไม่ได้มีการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับ ยังคงต้องแบ่งไม้เผื่อไว้อยู่เนาะ ฉะนั้นก็ป้องกันความเสี่ยงไว้นะครับ โดยที่ FTT เราก็ยังคงเห็นมุมมองเหมือนเดิมนะครับ ว่าการกลับตัวขึ้นมาตรงนี้ยังคงเป็นเพียงแค่การกลับขึ้นมา retest แนวต้านเท่านั้นที่เขาได้ร่วงลงมา ฉะนั้นแล้วผมมองว่ามีโอกาสร่วงลงมาได้โซนที่ 34 ดอลลาร์ รวมถึง 1,200 บาทได้เหมือนเดิมนั่นเอง ยังไม่เห็นมุมมองในการกลับตัว รวมถึงเพื่อนๆจะเห็นอะไรครับ จะเห็นว่า MACD เนี่ยเพิ่งจะตัดกันลงเท่านั้นเอง และมีโอกาสตัดกันลงต่ำกว่าศูนย์ด้วย และ RSI ก็มีโอกาส sideway มาอย่างโซน oversold อย่างต่อเนื่องได้อีกอยู่ ซึ่งก็ยังคงมีมุมมองเหมือนเดิม และก็ยังมีโอกาสที่ราคาถ้าร่วงลงมาจากโซน 34 หรือ 1,200 เนี่ย มีโอกาสมาโซนด้านล่างเลยนะครับ ที่ราคาประมาณ 25 ดอลลาร์25 ดอลลาร์ผมให้ไปประมาณนี้ หรือราคาไทยผมให้เป็นประมาณ 1,000 บาทนะครับ มีโอกาสร่วงลงมาได้อีกอยู่นะ ฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องแบ่งไม้ป้องกันไว้นะครับ มีโอกาสร่วงลงมาได้เช่นเดียวกัน ซึ่งแนวโน้มตอนนี้ยังคงเป็นขาลงอยู่นั่นเองยังไม่ใช่จุดกลับตัวจริงๆนะในมุมมองของผมนะครับต่อไปก็เป็น Ethereum นะครับ Ethereum ก็ยังคงมีมุมมองเหมือนเดิมว่าการกลับขึ้นมาแท่งนี้เป็นเหมือนแค่การกลับไป retest แนวต้านของขาลงเท่านั้นเองซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากแนวโน้มของแท่งเทียนเนี่ยยังไม่ได้ปิดเหนือแท่งเทียนก่อนหน้าเหมือนกับ BTC เลยฉะนั้นแล้วการขึ้นมา test รอบนี้ยังมีโอกาส sideway down ลงมาบริเวณแนวรับที่ผมเคยได้บอกไว้เช่นเดิมนะครับก็คือ 2,400 จนถึง 2,200 หรือ 80,000 โดยประมาณและก็ส่วนถัดไปที่ 60,000 โดยประมาณนั่นเองนะครับโดยที่ Solana โอ้โห Solana ต้องบอกว่าแตกต่างจากหลายๆเหรียญเนื่องจากอะไรครับการ manipulation แท่งเทียนแท่งปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้จากแท่งแดงๆที่มี volume ในการเข้าซื้อและบ่งบอกถึงแท่งเทียนในการกลับตัวชัดเจนฉะนั้น Solana เพื่อนๆอาจจะ run trend ด้วยกันเมื่อ break trend line เมื่อไหร่เพื่อนๆค่อยพิจารณาเรียกได้ว่าเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งหรือจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าซื้อไปแล้วเนื่องจากจุดเข้าซื้อที่เราได้บอกกันไว้ก็คือ39 93 โดยประมาณหรือ 3,000 จนถึง 3,200 ซึ่งเขาได้ร่วงลงไปถึงแล้วนะครับก็คือเขาร่วงไปจนถึงประมาณ86 โดยประมาณฉะนั้นแล้วเราได้เข้าซื้อไปแล้วฉะนั้นก็ปล่อย run trend ต่อไปนั่นเองนะครับโดยที่เราจะซื้อก็ต่อเมื่อร่วงลงมาอีก 70 เท่านั้นฉะนั้นแล้วตอนนี้เราก็ run trend ต่อไปและยังคงเรียกได้ว่ารับอยู่และอาจจะเกิดเป็น double bottom เกิดขึ้นก็ได้นะครับซึ่งการเกิดเป็น double bottom เนี่ยอาจจะทำให้ Solana break ไปถึง 151 เลยก็ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วน่าจับตาดูมากๆนะครับก็คือโซนปัจจุบันนั่นแหละที่เกิดเป็น double bottom หรือ W pattern แบบนี้นั่นเองนะครับและ MACD เนี่ยเพิ่งจะตัดกันด้วยนะแต่ยังเป็นการตัดกันที่ต่ำกว่าศูนย์อยู่นะครับซึ่ง RSI เนี่ยแตกต่างจากหลายๆเหรียญนะซึ่ง SOL เนี่ยกำลังเบรกขึ้นไปนะครับฉะนั้นมีโอกาสกลับตัวได้เช่นเดียวกันก็จับตาดู Solana ให้ดีนั่นเองนะครับต่อไปก็เป็น bnb เนาะ bnb ก็จะแตกต่างจาก Solana นะครับเนื่องจาก Solana เนี่ย RSI เนี่ยขึ้นไปด้านบนแต่ bnb เนี่ยต่ำกว่าเส้นแนวโน้มและก็ MACD เนี่ยกำลังตัดกันลงนะครับซึ่งผมมองว่าก็ยังคงเป็นแผนเหมือนเดิมก็คือร่วงลงมาที่352 โดยประมาณซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากแท่งเทียนปัจจุบันเป็นแท่งที่มีแรงเทขายพอสมควรนะครับฉะนั้นแล้วก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นั่นเองโดยที่ราคาไทยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 11,500 หรือ 11,900 โดยประมาณนะครับสำหรับราคาไทยยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นั่นเองเห็นไหมครับแบบนี้เนาะโดยที่เรามาดูต่อไปก็คือเป็น ADA นะครับ ADA เนี่ยก็มีแท่งเทียนในการกลับตัวแต่ว่ายังคงมีแรงขายอยู่นั่นเองนะถึงจะเริ่มมีการอ่อนตัวของแรงขายมาบ้างก็ตามแต่ผมมองว่ายังไม่น่าสนใจแต่อย่างใดนะครับและผมก็เหมือนจะเห็นเป็นเรียกได้ว่า bullish divergence เกิดขึ้นของ ADA นะอาจจะเกิดการกลับตัวไป test แนวต้านสำคัญบริเวณราคาประมาณ1ดอลลาร์อีกรอบหนึ่งเนี่ยยังเป็นไปได้อยู่นั่นเองแต่ถ้าหลุดสักประมาณเรียกได้ว่า 8.95 เนี่ยควรจะคัดออกมาเลยในมุมมองของผมนะครับโดยที่ราคาไทยนะครับการเกิด bullish divergence เกิดขึ้นสำหรับ MACD เนี่ยมีโอกาสกลับขึ้นไป test ที่โซนประมาณ 39 หรือ 40 บาทโดยประมาณนะครับแต่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะเนื่องจากเกิดเพียงแค่ในสัญญาณ MACD เท่านั้นแต่สัญญาณใน RSI เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ยังคงต้องระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับ bullish divergence ช่วงนี้เนาะต่อไปเป็นเหรียญกาล่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่ากาล่าเนี่ยทำการอะไรครับยก low ยก high ยก low ชัดเจนตอนนี้เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนซึ่งผมก็ได้ ทำเรียกได้ว่าแนวรับสำคัญไว้ให้แล้วที่โซนด้านล่างนะครับ ก็คือช่วงราคาประมาณ 2.1 ดอลลาร์โดยประมาณเนี่ยมีโอกาสที่กาล่าจะร่วงลงมา test ได้อยู่ จากแท่งเทียน 4 ชั่วโมงเพื่อนๆเห็นว่าถึงจะเป็นการกลับตัวเนี่ยแต่ก็ยังไม่สามารถเบรกบริเวณแนวต้านสำคัญของ trend line ขาลงไปได้ ฉะนั้นแล้วก็ยังไม่น่าเข้าซื้อจนกว่าเขาจะ break trend line แนวต้านตรงนี้ไปได้นั่นเอง ซึ่งยังคงต้องแบ่งไม้เผื่อไว้ที่ 2.1 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ โดยที่ราคาไทยก็อยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 8 บาทโดยประมาณเนาะ ซึ่งจะเป็นโซนนี้นะครับ 6.8 จนถึง 8 บาทโดยประมาณที่กาล่าอาจจะร่วงลงมาต่อเนื่องได้แบบนี้อยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คงต้องแบ่งไม้เผื่อไว้เนาะ ก็ถ้าเรามาดูในส่วนของ time frame day เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ากาล่าเนี่ย MACD เพิ่งจะตัดกันลงด้วยซ้ำไปนะครับ และแท่งเทียนแท่ง day เนี่ยก็ไม่ได้ทำการปิดเป็นเหมือนจุดกลับตัวเลยนะฉะนั้นผมก็มองว่าน่าจะมีโอกาสร่วงลงมาต่อได้อยู่นั่นเอง หรือจนกว่าเขาจะ break trend line ใน time frame 4 ชั่วโมงไปได้เพื่อนๆค่อยพิจารณาเข้าซื้อนะครับเอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูก แต่ผมมองว่าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการเทรดของเพื่อนๆทุกคน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมบริหารจัดการความเสี่ยง ไม่มีอะไรที่มันแน่นอน 100%เสมอไป และเพื่อนๆให้กำลังใจผมโดยที่อย่ากดข้ามโฆษณาผมก็พอนะครับ ใครสนใจที่จะให้การสนับสนุนผม ใครใช้ iOS ก็ไปอัปเดต YouTube ใน App Store และก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่หน้าช่องของผมได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและให้การสนับสนุน ผมตั้งใจทำทุกคลิป และอยากให้เพื่อนๆได้ตังค์จริงๆนะครับ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวาเหมือนกับผม และผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ